สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะเคยเจอหรือกำลังเจออยู่นะคะ ก็คืออาการนิ้วล็อกค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย อาการแบบตื่นเช้ามานิ้วแข็งๆ งอแล้วเหยียดไม่ออก หรือมีเสียงดังกึกกึกเวลาขยับนิ้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วอาการนี้มันคืออะไร แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงได้บ้าง โดยเฉพาะวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ
ครับ ภาวะนิ้วล็อกเนี่ย ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ นะครับ ก็คือมันมีการอักเสบเกิดขึ้น หรือว่าตัวปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่อยู่ตรงโคนนิ้วเราเนี่ย มันหนาตัวขึ้นมา
อ๋อค่ะ
พอมันหนาตัวขึ้นปุ๊บเนี่ย เส้นเอ็นที่วิ่งผ่านปลอกตัวเนี้ย เวลาเรางอนิ้วมันก็เลยเคลื่อนไม่สะดวก มันก็จะเกิดการสะดุด หรือติดขัด หรือบางทีก็ล็อกค้างไปเลยครับในท่างอนั่นแหละครับ
ฟังดูน่ารำคาญมากเลยนะคะ แล้วสาเหตุนี่มาจากอะไรได้บ้างคะในข้อมูลที่เรามีนี้บอกว่ามาจากการใช้มือซ้ำๆ แบบกำอะไรแน่น ๆ นานๆ หรือแม้แต่ใช้เมาส์คอมพิวเตอร์ทั้งวัน ก็เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวได้ครับ การใช้งานซ้ำๆเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ
แล้วก็มีเรื่องโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน รูมาตอยด์อันนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงด้วย
ถูกต้องครับ โรคเหล่านี้มีผลต่อเส้นเอ็นและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ครับ
ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ ข้อมูลบอกว่ามักเจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะวัย40 ปีขึ้นไป รวมถึงกลุ่มอาชีพที่ใช้มือหนักๆ เช่น แม่บ้าน ช่างไม้ พ่อครัว อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
จริงทีเดียวครับ สถิติเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มอื่นจะไม่เป็นนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ แต่ก็นับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงกว่า ทีนี้พอรู้สาเหตุแล้ว มาดูเรื่องการรักษากันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
เห็นว่ามีทางเลือกที่ไม่ต้องผ่าตัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดเนี่ย เป็นวิธีที่นิยมใช้เป็นอันดับแรก ๆ เลยนะฮะ วิธีที่ง่ายและได้ผลดีวิธีแรกก็คือ การฉีดยาสเตียรอยด์ครับ
อ๋อ ฉีดยาเข้าไปเลย
ครับ ฉีดเข้าไปตรงตำแหน่งที่มีปัญหาเลย ตรงปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มันอักเสบหรือหนาตัวนะครับ ยาตัวนี้ก็จะไปช่วยลดการอักเสบทำให้ปลอกหุ้ม มันยุบบวมลง เส้นเอ็นก็จะกลับมาเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น
แล้วผลเป็นยังไงคะ เจ็บไหมหรือต้องฉีดบ่อยแค่ไหน
ส่วนใหญ่เห็นผลค่อนข้างเร็วนะครับ เรื่องเจ็บก็อาจจะมีบ้างตอนฉีดนิดหน่อยแต่ทนได้ครับ หลายๆ รายนี่ฉีดแค่เข็มเดียว หรืออาจจะ2เข็ม อาการก็ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อนมาก แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ถ้าสมมติฉีดยาแล้วยังไม่ดีขึ้น หรือไม่อยากฉีดบ่อย
มีครับ อีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือการใช้เข็มสะกิด
ๆ เข็มสะกิด
ใช่ครับ หรือชื่อทางการแพทย์คือ percutaneous release วิธีนี้เนี่ยเราจะใช้เข็มขนาดเล็กมากๆนะครับ สอดผ่านผิวหนังเข้าไป แล้วใช้ปลายเข็มเนี่ยสะกิดหรือว่าเปิดตัวปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มันรัดแน่นอยู่ให้มันคลายออกเล็กน้อย
โห ฟังดูแบบว่าทำได้ง่าย ๆ เลยเหรอคะ
คือต้องอาศัยความชำนาญของแพทย์นะครับ แต่ถ้าเทียบกับการผ่าตัดใหญ่แล้วเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะครับ ข้อดีของวิธีนี้คือ เจ็บน้อยกว่าผ่าตัดแน่นอน แผลก็เป็นแค่รูเข็มเล็กๆ ไม่ต้องเย็บแผล
ไม่ต้องเย็บเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องเย็บเลยเพราะแผลเล็กมากทำให้การพักฟื้นเนี่ยสั้นมากๆ เมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบเปิด
อืม อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมาะกับใครบ้างคะวิธีนี้
ก็เหมาะสำหรับคนที่มีอาการมากพอสมควรแล้ว นิ้วเริ่มล็อกบ่อยๆ หรือเคยฉีดยาแล้วอาจจะดีขึ้นพักนึง แล้วก็กลับมาเป็นอีก หรือคนที่ไม่สะดวกที่จะพักฟื้นนานๆ จากการผ่าตัด หรืออาจจะกลัวการผ่าตัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็นทางเลือกที่อยู่ตรงกลางระหว่างการฉีดยากับการผ่าตัดเปิดเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการหลีกเลี่ยงการผ่าตัดใหญ่ ๆ มันเป็นไปได้สำหรับหลาย ๆ คนเลยนะคะ ข้อดีเขาชัดเจนมาก ทั้งเรื่องแผลเล็ก เจ็บน้อย พักฟื้นไม่นาน
ใช่ครับ
ไม่ต้องหยุดงานนาน อันนี้สำคัญเลยสำหรับหลาย ๆ คน แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการดมยาสลบด้วยถ้าต้องผ่าตัดใหญ่
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้เป็นข้อดีที่ทำให้คนไข้หลายคนเลือกวิธีนี้ หรือวิธีฉีดยาก่อน
งั้นใครบ้างคะที่จะเหมาะกับวิธีฉีดยาหรือว่าใช้เข็มสะกิดพวกนี้ สรุปอีกทีได้ไหมคะ
ก็คือกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มมีอาการครับ นิ้วเริ่มสะดุดสะดุด งอแล้วเหยียดออกลำบากนิดหน่อย หรือมีเสียงกึกกึกหรืออาจจะล็อกบ้างเป็นครั้งคราว ตอนเช้าๆตื่นมาแล้วต้องช่วยง้างออก
ค่ะ
หรือกลุ่มที่เคยฉีดยาแล้วมันดีขึ้น แต่ว่ามันยังไม่หายขาดซะทีเดียว กลับมาเป็นอีก และแน่นอนครับ คือกลุ่มคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงการผ่าตัด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
อืซึ่งการไปหาหมอเร็วตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนที่อาการยังไม่เลอะมากเนี่ยสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะยิ่งเราไปพบแพทย์เร็ว โอกาสที่จะรักษาหายด้วยวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาหรือการใช้เข็มสะกิดเนี่ย ก็จะยิ่งสูงขึ้นครับ อย่าปล่อยให้อาการมันเรื้อรังจนล็อกแข็งไปเลย อันนั้นอาจจะเหลือทางเลือกน้อยลงครับ
ค่ะค่ะเรื่องการรักษาเราก็อดคิดไม่ได้ว่า เราจะป้องกันหรือลดโอกาสการเป็นนิ้วล็อกได้ยังไงบ้างคะ ในข้อมูลก็มีพูดถึงเหมือนกันเรื่องการปรับพฤติกรรม การเลี่ยงท่าทางซ้ำๆ ไม่กำมือแน่นๆ นานๆ เกินไป หรือการใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างแผ่นรองเมาส์ ถุงมือ หรือว่าการพักมือบ่อยๆ บริหารนิ้วยืดเส้นอะไรพวกนี้ค่ะ มันช่วยได้จริงแค่ไหนคะในทางปฏิบัติ
ช่วยได้จริงครับ แม้อาจจะไม่ได้การันตี 100%ว่าจะไม่เป็นเลยนะฮะ แต่การปรับพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการลดปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากๆครับ การหลีกเลี่ยงการใช้งานมือในท่าทางที่มันซ้ำๆ หรือต้องออกแรงเกร็งมากๆนานๆเนี่ยช่วยได้เยอะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อมือและแขนเป็นประจำ การพักมือบ้างระหว่างทำงานก็ช่วยป้องกันได้ครับ
ค่ะ ก็คือการดูแลตัวเองเบื้องต้นนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
สำคัญมากครับ สรุปเรื่องการรักษาก็คือว่า การรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาหรือการใช้เข็มสะกิด ถือเป็นทางเลือกแรก ๆ ที่มีประสิทธิภาพดีมากสำหรับผู้ป่วยส่วนใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามารักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ส่วนการผ่าตัดแบบเปิดก็ยังคงมีอยู่ครับ แต่เราจะเก็บไว้เป็นทางเลือกสำหรับรายที่อาการรุนแรงมากๆ หรือว่ารักษาด้วยวิธีอื่นแล้วมันไม่ได้ผลจริง ๆ ครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ สรุปได้ว่าอาการนิ้วล็อกเนี่ยถึงจะน่ารำคาญ แต่ก็เป็นสิ่งที่จัดการได้นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดใหญ่เสมอไป การฉีดยาหรือการใช้เข็มสะกิดก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ได้ผลดีแล้วก็ฟื้นตัวเร็วด้วย
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเริ่มรู้สึกว่านิ้วเรามันแปลกๆ เริ่มมีอาการสะดุดหรือปวดเนี่ยอย่าทนค่ะ ควรจะรีบไปปรึกษาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้หาวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และผมอยากจะชวนคิดต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า นอกเหนือจากการรักษาตามอาการที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย บางทีการมองย้อนกลับไปที่ต้นเหตุ หรือปัจจัยส่งเสริมในชีวิตประจำวันของเรา อาจจะสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ลองคิดดูว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้มือเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราในแต่ละวัน หรือแม้แต่การปรับสภาพแวดล้อมการทำงาน เช่น การปรับความสูงของโต๊ะ เก้าอี้ การเลือกใช้คีย์บอร์ดเมาส์ที่มันออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการช่วยป้องกันไม่ให้อาการนิ้วล็อกมันกลับมารบกวนเราซ้ำๆในระยะยาวได้หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้าน